คลิปนี้แม่บีจะมาสอนทำโบไว้อาลัยง่าย ๆ กันค่ะ โดยโบที่เราทำเนี่ยจะเป็นโบ2ชั้นนะ คลิปนี้ใช้ผ้าลูกไม้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ริบบิ้นได้ปกติเลย ขั้นตอนแรกเราก็ใช้ริบบิ้นพันที่นิ้วชี้2รอบค่ะ จากนั้นใช้นิ้วที่ถนัดนะคะ แม่บีถนัดนิ้วนางเนาะอ่ะพันเข้าไปที่3นิ้วอ่ะเรียกว่า3นิ้วนี้ละกัน พันไป2รอบครึ่งค่ะรอบที่2ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะ เขวมาทางขวาหน่อยอ่ะแล้วก็ปาด ทิ่มเข้าไปลงรูนะคะ แล้วก็อ้อมออกมานะ หลังจากนั้นนะไม่ต้องดึงตึงมากนะคะ พยายามสอดนะคะ ปลายริบบิ้นนะ ให้มัน ทิ่มลงมาให้ได้เหมือนเป็นการมัดนะคะ มัดผมแล้วก็อ้อมกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อดึงให้มันตึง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 เป็นจังหวะสามช่า <laughs> จากนั้นนะคะก็ค่อยๆคลี่ค่ะ คลี่ออกมาให้เป็นโบนะคะ จัดแต่งทรงได้เลย ตัวโบนี่เราก็ค่อยๆคลี่ออกมาก็จะเป็นโบ2ชั้นแบบนี้เลยค่ะ ง่ายไหมล่ะ จากนั้นก็นำมาตัดแต่งนะคะ ตรงปลายให้สวยงามจัดทรงก็จะได้แบบนี้นะนำเข็มกลัดมาติดที่ด้านหลังนะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว หรือใครจะทำเป็นกิ๊บติดผมก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ บาย